มาสูนให้เด็กหน่อยท่านอวัน สิไปใช้อะไรอีนั่นน่ะ
โอ้ย ก็บอกหลายครั้งแล้วนะคะ
บอกยัง
ว่าถ้าพูดกับหนูน่ะให้พูดภาษากลาง
เป็นยังอ่ะ
หนูฟังไม่รู้เรื่อง
ห่างเอ้ย
ถามอะไรอ่ะ
บาดลูกกูนะบ่คือบ่เลือกภาษากลางภาษาไทยน้ำคือนำหลดเนาะ มาอยู่หลาย โดนแล้วกระแท่นที่สิฟังศึกษาภาษากูนี้ให้กูเว้าแต่ไทยกูเว้าคล่องทั้งเมืองอ่ะ
ปู่ก็อย่าว่าพื้นสิคะ
หนูจะไปไหน
อ๋อจะไปตลาด
อ๋อไปตลาดหรือ
จ้า
อย่าลืมซื้อยาฆ่าหญ้ามาด้วยนะ
ฮะ
ซื้อยาฆ่าหญ้ามาด้วย
ยาฆ่าหญ้า
อือฮึ
เอาแกทำผิดอะไรที่จะไปฆ่าแก
ว่าเดี๋ยวนี้นะพ่อรับไม่ไหวแล้วมันสภาพมันไม่ไหวแล้ว
อ่า
ดูหญ้านี่
รีบไหมอ่ะรีบไหมอ่ะ
หญ้า
กินมันสิเย็นก่อน
เท่าอย่าเฝ้าไป
อันมีหยัง
เอาจังสี่บ่
เอาจังได
เฮาขุดหนองสาบ่ ขุดหนองใหญ่ๆไว้กลาง แล้วก็ขุดคลองน้อยๆรอบนี่
เอา
เอาปลามาเลี้ยง น้ำมันก็จะได้หดผัก เฮาก็จะได้ขายปลาขายผัก บ่ต้องเมื่อยเฮ็ดนะ
มันแมนอยู่บ่ เฮ็ดนานั่นล่ะข่อยว่า
น้องสา
เฮ็ดนา
น้องสา
เฮ็ดนา
น้องสา
เฮ็ดนา
น้องสา
ห่วย สิมาขุดน้องสาจังไดเดี๋ยวนี้นามูลนามังข่อยแหม เอาเจ้าสิมาคิดจังไดเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดบ่ได้พ่อแม่ข่อยปั่นให้
หน้ามึงแม่นบ่
แม่น
กระสันหญ้านี่มึงตัดเอาเด้อ
ซอยกันเนาะเอ้ย ให้ข่อยตัดเอา
เออ
อืม
ไปซ้ายไอ้สี
โอ้ยอีบอเพิ่นไปขอตอกพ่อใหญ่ฮีโน่
ว้ายไปขอต่อผู้ใหญ่ฮิโนจังไดเดี๋ยวนี้มาอึดเวียกแท้เจ้า
กะจังว่านี่แหละเพิ่นสิให้บ่ล่ะหือ
โอ้ยงานป่านนี้ไผไปเอากระซัวเติบแล้วเนาะตกลงเจ้าสิไปขอต่อผู้ใหญ่ฮิโนอีหลีแม่นบ่
เออกะอีหลีตัว
บ่เปลี่ยนใจตัว
เอ้าสิไปเปลี่ยนใจจังไดเฮ็ดหยังก็ให้มันเป็นการเป็นงานตัว ภาษาตอกซื่อๆมันสิโดนหยังคราวเดียว
โอ้ยเนาะข่อยละเลือตนเจ้าแหม่ให้ข่อยไปแทนซะพี่
โอ้ยไปแทนจังไดมันบ่แม่นเรื่องข้อขาดบาดตายไปเอาละกะมา
จ้างก็บ่ได้มาเมื่อวานข่อยไปละบักดนหนึง
เอาแสดงว่าเราขายดีได้หั่นเนาะ
เอา
ไผก็ไปซื้อแต่น้ำเหล้าเว้ย
เว้าอยู่นี่เจ้าเว้าเรื่องหยังนี่
เอาตอกกะตอกมัดเขานำพ่อใหญ่ฮีโน่เนาะ เอาเป็นหยัง
ข่อยว่ามันเจ้าเว้าเรื่องเอ่อ
เรื่องหยังเดี๋ยวนี้
บ่มีหยังดอก ดน้ำหอมแหมคือคักแท้แม่
เอาหอมบ่นำเข้าจากเกาหลีพุ่นเด้นี่
สู้ของแม่บ่ได้ดอก ฝรั่งเศส
เอาบ่แม่นเขาแบ่งขายอยู่ตลาดนัดบ่ฝรั่งเศส
ว่าไปจังใดก็สู้ของแม่บ่ได้ดอก ของแม่หอมกว่าเสื้อรถแม่
ของข่อยพี่หอม
แน่
กินธรรมชาติพร้อม
ของค่อยหอมกว่า
ของข่อยพี่หอมกว่า
ของค่อยห้าพันจบบ่
โอ้ย ขิว ของข่อยสองพันห้าเกาหลี ของแท้
เอาเจ้าเหม็นตดคือค่อยบ่เจ๊จง
แม่นบ่หือข่อยละว่ามันกินน้ำหอมเจ้าแหม
กินน้ำหอมมาสิเป็นแนวนี้ตดคักๆผู้ใดตดวะ
เอา
หนูนี่ล่ะแม่ ขอโทษหลายๆจ้า ต้มบักทั่วดินสิบบาท
ว้ายปาดต้มบักทั่วดินสิบบาท คือโพดแต่ว่า เป็นจังไดยายเตี้ย
สิบบาท ขาดลอยเลย
จ้า